สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิญญาพัฒน์สิงห์คำฟูค่ะ วันนี้จะมาประดิษฐ์เครื่องแยกเหรียญค่ะ อุปกรณ์ง่ายๆมีดังต่อไปนี้นะคะคือต้องใช้ลังกระดาษนี่ค่ะ แล้วก็ กาวกรรไกรแล้วก็บางคนอาจจะต้องใช้คัตเตอร์นะคะ ใช้ระวังด้วยนะคะ แล้วก็สกอตเทปค่ะ แล้วก็อาจจะต้องใช้กาวร้อนบ้างนิดหน่อยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ พอตัดกระดาษแล้วก็ต้องติดกาวนะคะ ขอข้ามไปขั้นตอนที่เสร็จเลยนะคะ แล้วเจอกันตอนทำเสร็จนะคะ โอเคค่ะ รูปร่างเวลาเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ตกแต่งไปแล้วบ้างนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาตกแต่งกันอีกทีเลยนะคะ ตอนที่กำลังจะแปะสติกเกอร์ หนูเตรียมการไว้หมดแล้วค่ะ มาเริ่มแปะกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตกแต่งเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเวอร์วังไปหน่อยแต่สวยดีนะคะ ช่องนี้จะเป็นเหรียญสิบค่ะ ส่วนช่องนี้จะเป็นเหรียญห้านะคะ ส่วนเหรียญสองค่ะ ส่วนเหรียญหนึ่งค่ะ ต่อไปเราไม่ต้องมานั่งแยกเหรียญแบบนี้แล้วค่ะ เราก็แค่ประดิษฐ์เครื่องแยกแยกเหรียญขึ้นมานะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย